นี่ครับพระเอกของเราครับอยู่ในนี่ครับ สีสีสวยกว่าหมู่ครับตัวนี้เป็นสีแบบหินหินนะครับ นี่ครับนี่นี่ก็มีครับ นี่ต้องแยกไว้ตัวเดียวแล้วครับเพราะรู้สึกว่ากระดองมันนิ่มๆนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ BL Channel นะครับมื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งน้องปูนะครับอัปเดตปูนะครับเดือนเมษายนนะครับมื้อนี้วันที่ สี่ เมษายนนะครับ หลังจากที่ สองสามมื้อที่ผ่านมาครับอากาศหนาวครับ อากาศหนาวเดือนห้าเดือนเมษายนนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นปูเฮาสิเป็นจังไดเดี๋ยวมาอัปเดตเบิ่งครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ BL Channel ครับปูนี้ บี แอล พา เอาน้ำออกจากบ่อแล้วครับ แล้วก็เคลื่อนย้ายปูส่วนหนึ่งมาไว้ทางนี้ก่อนนะครับเนาะ ส่วนมากเพิ่นก็อยู่ในกระบอกนะครับ อยู่ในกระบอกแทบทุกกระบอกเลยครับก็สิมีปูนา แล้วก็ ปูนาพื้นบ้านแล้วก็ปูพันธุ์กำแพงเพชรนะครับ อยู่ร่วมกันนะครับ ฮัลโหลว่าไง เจ้าตัง <laughs> เจ้ากระตังครับ นี่ครับจะอยู่ในกระบอกครับ เดือนนี้เดือนเมษา อ่าต่อไปเดือนหน้า อ่าต่อไปนี่ก็คิดว่าน่าจะเข้าฤดูกาลของปูที่จะต้อง ผสมพันธุ์แล้วก็ไข่นะครับเนาะ เราก็ช่วงนี้เราก็ต้องดูแลกันเป็นพิเศษแล้วก็ติดตามว่า ปูของเราสิเป็นจังไดประสบผลสำเร็จบ่ครับนี่การทดลองปูนะครับทด ทดลองเลี้ยงปู ที่คิดว่าสิเอาคัดมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ว่ากำแพงเพชรก็จะมีอยู่ประมาณ แปดโตนะครับ แล้วก็ปูนาอีกส่วนหนึ่งครับ ก็คิดว่าไว้สิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตั้งแต่เขาเลี้ยงมาก็หลายเดือนแล้วครับ ก็คิดว่าน่าจะรอดถึงช่วง อ่า วางไข่แล้วครับ คิดวางสั่นนะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่งเลยครับว่าเป็นจังไดเนาะ ครับส่วนหนึ่งก็จะอยู่ในนี้นะครับ นี่พันธุ์ใหญ่เฮา นี่พันธุ์ปูนาครับ พันธุ์ปูพื้นบ้านอยู่ในนี้นะครับเนาะเห็นมั้ยเนาะ ก็จะได้ลืบนี่สินะครับ เพราะว่าการเฮ็ดบ่อต่างๆต้องหาที่หลบที่ซ่อนให้เพิ่นพรางตัวได้อยู่จั่งซั้นนะครับ แล้วก็ บ่ต้องรบกวนเพิ่นบ่อยนะครับ แต่มื้อนี้เฮามาล้างบ่อให้เพิ่นเนาะ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ครับ ที่นี่เบียวจับมา เป็นนิ่มๆคล้ายๆเพิ่นเอ่อลอกคราบนะครับเออปุ๊บๆแต่ว่า ก็บ่อ่อนมากแต่ว่า น่าจะถ้าลอกคราบก็สิเป็น โดนเติมแล้วครับ บี แอล บ่ได้เบิ่งเนาะมาจับเบิ่งมื้อนี้เป็น นิ่มๆครับ ก็บ่นิ่มแห้งเนาะแต่ว่า บี แอล สิแยกเพิ่นไว้ก่อนครับตัวนี้ เพราะว่าถ้าช่วงเพิ่น ลอกคราบเนี่ย หมู่คนโตอื่นอาจสิทำลายเพิ่นถึงกับ <laughs> บ่ความบ่ปลอดภัยได้นะครับบ่นั้นเฮาแยกไว้ครับ เดี๋ยวจะแยกไว้ตัวนึงครับนี่เป็นปูนานะครับปูนาพื้นบ้านนะครับเนาะ ขาดบ่ลอกคราบครับตัวนี้นิ่มๆนะครับบ่ได้เบิ่ง สองสาม มื้อช่วงหนาวๆนี่ครับ <laughs> ช่วงหนาว สองสาม มื้อ บี แอล บ่ได้มาเบิ่งเนาะ ก็มื้อนี้ก็เลยมาเปลี่ยนน้ำครับมื้อที่สามครับเนาะ เอาครับตัวนี้เฮาแยกไว้ก่อนครับ ตัวอื่นก็อยู่ในกระบอกเนี่ยครับไหนดูดิมีไหม นั่นแหละครับ พอเห็นนะครับเนาะ แต่ว่าก็อยู่ในนั่นแหละครับ นี่ฮะ ไม่ค่อยออกมาครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ครับ เท่าที่เห็น ปูใหญ่นะครับ ขาเพิ่นสิหลุดไปขาหนึ่งครับเนี่ย ขานะครับบ่แม่นกล้ามขานะครับ เป็นหยังบ่น้อผู้ใดรู้มีความรู้บ่ว่าเพิ่นสิ เอ่อ ผสมพันธุ์หรือว่ามีผลอิหยังบ่ครับมีขาขาดไปขาหนึ่งครับนี่ครับ เอาจังไดก็ เลี้ยงต่อไปครับ แล้วยังไงอีกทางนี้ นี่ครับพระเอกของเราครับอยู่ในนี่ครับ สีสีสวยกว่าหมู่ครับตัวนี้เป็นสีแบบหินหินนะครับ สีหินหินแบบว่า เท่าๆหินนะครับแตกต่างจากตัวอื่นเนาะ แปลกครับตัวนี้ นี่ครับนี่นี่ก็มีครับ นี่แหละครับ นะครับหลังจากนี้เขาก็จะเตรียมบ่อทั้งทีก่อน เตรียมบ่อทั้งนี้เรียบร้อยค่อยเอาเพิ่นกลับขึ้นมาที่เดิมแล้วก็ เอาผักเอาหยังลงแล้วก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเขาก็รุ่นให้เพิ่น อยู่รอดถึงช่วง อ่าผสมพันธุ์วางไข่นะครับเนาะถึงจะได้แยก แล้วก็สิอนุบาลต่อไปแล้วก็จะมาคำนวณว่า เราจะขยายบ่อบ่ครับ อาจจะขยายขยายบ่อไปทางนี้ครับ คันมากไปหรือน้อยไปจังไรแล้วประเมินทีหนึ่งนะครับเนาะ เหรอ ก็ปูหนีบมือเหรอ ไม่หนีบนะ หนีบไหม ไม่หนีบครับไม่กลัวครับน้องออเกรสครับ <laughs> มาเบิ้งเบียว ไทยน้ำปูครับ นี่แล้ว ว้ายกางเกงใส่ไหมเนี่ย น้องออกเกรดครับผม สงสัยต้องแยกไว้ตัวเดียวแล้วครับ เพราะว่าย่านเพิ่น อ่าบ่รอดเนาะครับพอรู้สึกว่ากระดองเพิ่นนิ่มๆนะครับ นิ่มๆเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อย อ่า แยกไว้ตัวเดียวแล้วครับตัวนี้ ส่วนตัวอื่นๆเดี๋ยวก็สิกลับขึ้นไปท่อพุ่นนะครับ ล้างท่อเรียบร้อยครับเมื่อกี้ครับ บัดนี้ก็ เอาลงแตงบ่อแล้วก็น้ำลง เอาพืชเอาหยังลงแล้วก็เรียบร้อยนะครับเนาะ น้องออกเกรดมาให้กำลังใจบอกน้องปูกลัวไหมหนีบมือไหม ไม่หนีบ อ่าไม่หนีบไม่หนีบเนาะ <laughs> คล้ายๆว่าถ้าเห็นฝนตกยังสินะครับ ปูก็จะชอบครับก็สิ ล่าเริงออกมาครับวันนึกว่าฝนตกมั้งเนาะ <laughs> ทำแบบนี้ครับแบบที่จริงถ้ามีสปริงเกอร์ก็จะดีนะครับเนาะ เดี๋ยวไว้ช่วงที่เราวัดผลก่อนว่า ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงบ้าง ผลตอบแทนจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราว่าประเมินอีกทีนึงแหละครับ เราจะทำบ่อไหมเราจะขยายยังไงเนาะ ช่วงนี้เราต้องเอาเขาให้รอดซะกันครับผม โอเค <laughs> ลบลบลบ เออ ดอกไม้นี่ต้นนี่อย่างน้อนี่พี่น้องออกไป ไปอ่าทำบุญเรื่อยครับต้นไม้ดอกดอกไม้อันนี้ฮะดอกนี่ยังครับเนี่ย มันมาสองสามมื้ออากาศเนี่ย อากาศหนาวนะครับ เพราะฉะนั้น อ่าช่วงนี้มื้อนี้เฮาสิใส่น้ำบ่หลายปานใดครับ เพราะว่าใส่น้ำหลายก็อากาศสิเย็นปูอาจสินอกนอกหนาวได้นะครับ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนนะครับสองสามมื้อมานี่ครับ แต่คิดว่าอีกบ่โดนแล้วครับ อาจจะอากาศจะอุ่น หรืออากาศจะกลับมาร้อนคือเก่าแล้วครับเดี๋ยวค่อยจังมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ นี่ครับมื้อนี้เรียบร้อยนะครับ ที่จริงถ้าผู้ใด อ่าในช่วงทดลองนี่ครับ เลี้ยงกะละมังสิก็ได้จักอันนี้ประมาณจักคู่สองคู่จังซี่ครับอันนั้นจักคู่หนึงจังซี่เนาะ ถ้าเป็นช่วงทดลองเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ จังซี่ครับ แล้วค่อยจังประเมินว่าเออมันได้ผลจังไดค่อยจังมาเตรียมบ่อใหม่นะครับ ว่าไงเลยนะ <laughs> เสียงดังจังเลย ทำอะไรเหรอ ทำอะไรครับ <laughs> ครับคลิปนี้เราก็พาทุกคนมาเบิ่งน้องปูนะครับ อัปเดตปูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ BL Channel นะครับ ขอบคุณครับ